สวัสดีครับผม มื้อนี้พบพ้อกันกับผมนะครับ วุฒิศิลป์คัสตอมช็อปพิณนะครับ มื้อนี้นะครับมาพร้อมกันกับ น้อง วุฒิ
สวัสดีครับ
กลุ่มมือพิณฟันน้ำนมนะครับ หนุ่มน้อยผู้มีความฝันอยากจะมีรถแห่เป็นของเจ้าของว่าซั่นว่าก็เลยสิมาหัดดีดพิณเฮียนพิณเพื่อที่จะเอาไปเล่นใส่รถแห่เจ้าของ นะ มื้อนี้สิมาสอบลายพิณ มื้อนี้สอบลายหยังก็
เลาะบ้านครับ
ลายเราบ้านอ่ะลายแรกได้นี่น้องวุฒิ สอบลายพิณลายแรกนะอ่ะหลังจากที่ อยากดำหน้าอยู่เขาก็ได้มา สอบลายอ้าวเดี๋ยวให้พี่น้องเขาฟังกันนะ ลายเราบ้าน เอาหมองลงไม้กันนะ เอาแต่หมองลงหรือไม่กันนะ บ่แม่น
อันเนี้ยอ๋อ
เอามาอีกรอบนึง เอาไหม ตื่นกล้องได้นี่ โอเค ก็ถือว่า ดี ดีนะโอเค ก็นิ้วเริ่ม ดีขึ้นแล้ว มามือแรกบ่ได้ปานนี้แม่นบ่ เริ่มใส่นิ้วเริ่มคล่องแล้วก็ฝึกดูๆมองได้ที่เฮาติดมองได้ ส่วนมากมองที่มันโน้ตต่อกันน่ะ เอาบ่ลาซอนมีลาซอนมีเห็นบ่ เอามันกันนะลาซอนมีตะแนวตะแนว นะ มันต้องพลิกสะบัดขึ้นต่อแต่แน่แนวลงขึ้นลง ลงขึ้นลง ล่านี่ลงแม่นบ่ล่ะ ซ่อนนี่ขึ้นแล้วก็มีก็ลงมันจากสิทันคันเฮาสิตีลงลาซอนมีนี่มันบ่ทันเด้ มันสิติดทันทีเลย ฝึกช้าๆก่อน ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลาซอนมีลาซอนมีซะก่อน เออ ต้องเป็นขึ้นลงขึ้นลง ลงขึ้นลง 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 ลาซอลมี ลาซอลมี นะ นั่นแหละ เมื่อกี้ที่วุฒิเล่นบ่ทันน่ะ เพราะว่ามีแต่ตีลงแม่นบ่
ครับ
มันจะบ่ทันนะ นั่น บ่ทัน ฝึกให้มันติดเป็นนิสัย ลงขึ้นลง ลาซอลมีนั่น โอเคครับผม ฝากพี่น้องเฮาติดตามชมให้กำลังใจนะครับ น้องวุฒิกลุ่มมือพิณฟันน้ำนมนะครับ เด็กน้อยผู้มีความฝัน แล้วก็มีเบิ่งแล้วมีแววนะครับ มีอนาคต อนาคตไกล น่าจะได้เป็นมือพิณในอนาคตอยู่ครับผม ฝากครูบาอาจารย์พ่อแม่พี่น้องเฮาให้กำลังแรงใจ ติดตามกลุ่มมือพิณฟันน้ำนมเนี่ยนะครับเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ